โอเคครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมไนท์ทองนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ วัด ภาษีเขตวัฒนาเอกมัยของเรานี่เองนะครับซึ่งใกล้ตัวเมืองกรุงเทพนะครับ
ครับ
เราจะพามาชมรอบๆบริเวณวัดนะครับว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่น่าค้นหานะครับอย่างเช่นศาลตาบุงเพงหีบเหล็กนะครับแต่ก่อนอื่นสับกับสักการะพระนาคปรกนะครับตรงนี้ก่อนองค์พญานาคราชตรงนี้ก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโตวิสุทเทบูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาพญาสิกปทุมมาวิสุทธิปูเชมิปเจตังจมหาราโพปิโยนาคาคันธปริตังสาธุ อิติปิโสภควายโยมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรังสุขังอรหัสโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหายายะขพันตาพระภูริโตเวสัมพุทธาพระอรหัมพุทโธ นะท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ศาลบุงเพงหีบเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่
ศาลบุงเพงหีบเหล็กนะครับตรงนี้ก็ประวัติความเป็นมาก็นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าแต่ก่อนบวชเป็นพระนะครับ แล้วก็อาจจะทำผิดอาบัติอะไรเงี้ยเนาะ
หลายๆอย่าง
หลายๆอย่างนะครับทำพิธีลงเสน่ห์นะครับประมาณนั้น
สมัยเขาว่ากันว่าอะไรนะ
แล้วก็ได้สึกออกมานะครับ แล้วก็มาเป็น
ปี2461นะครับมีชาวบ้านเนี่ยเห็นหีบเหล็กลอยขึ้นมา ตัดมาถึงปีเนี่ยก็พบอีกหีบหนึ่งนะครับ
ครับ ซึ่ง ในหีบครับก็พบ ศพหรือ กระดูกของคนที่ถูกฆาตกรรมนะครับอันนี้บอกก่อนนิดหนึ่งก็ การเกิดจากการฆาตกรรมเนี่ยเกิดจาก ตาบุงเพนหีบเหล็กคนนี้แหละครับ <laughs> ถูกไหมครับ ถูกไหม
ครับ
แล้วก็เป็นนักโทษประหารคนสุดท้ายที่ใช้
ดาบ
ดาบนะครับแต่ครั้งแรก ใน ประวัติเนาะความเชื่อเขาบอกว่าเพชฌฆาตไม่สามารถฟันได้ฟันคอไม่ขาดนะครับ
หรือว่าจะอมว่านไว้นะ
แล้วก็ทำให้ท่านเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับได้มาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรดีบอกให้คลายอาคมเสียนะ เพราะว่าเองทำกรรมหนามาเยอะอะไรเงี้ยพอได้คลายอาคมเสร็จเพชฌฆาตก็ลงดาบก็คือง่ายๆว่าก็คือเสียชีวิตนะครับเอหิคทังปีหังกายที่ขอขอไม่ถึง อันนี้น่าจะเป็นนี่เขามีภาพประวัติศาสตร์ด้วยนะ
เหรอเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปโดนเขาตบแตก
นี่ดูดิ ไม่คุณออม ไม่เราไม่ใช่เราแค่ดูแค่ตรงนั้น ว่าพศ
ตายังมองไม่เห็น
2461เฮ้ยผมอ่านได้ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังพศ2461คดีสุดสยองขวัญฆ่าหันศพใส่หีบเหล็กฆาตกรรมนามว่าบุงเพงหีบเหล็กคดีพิศวาสฆาตกรรมสมัยรัชกาลที่6ครับ
แต่ที่หก
นะครับก็มีภาพประวัติศาสตร์อยู่ตรงนี้เลยนะ
อืม
ครับ
นี่ก็มีนะที่พิงอยู่นะจ๊ะ แต่เราระวังดูเขาตกครับ ระวัง
นั่นอ่านว่าอะไร
อ๋อ2461เกิดสริยธรรมสุจริตปัดน่าจะเหมือนกัน
น่าจะเหมือนกันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นกระดูกใช่ไหม
ไม่รู้
ถูกไหมครับ อันนี้ นะครับอันนี้ก็ดูเก่าแก่มากนะ2461ครับนะครับ2461นะครับเกิดคดีฆ่าสะเทือนขวัญนะฆ่ายัดใส่หีบถ่วงน้ำนะครับจาก
จริงๆจริงๆมี2460เนี่ยมีมาแล้วหนึ่ง
มีมาแล้วนะตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้แล้ว
ถัดมาหนึ่งปีก็ลอยมาอีก
ก็ลอยมาอีก
จริงๆเราไม่รู้นะว่าจำนวนที่แท้จริงเนี่ยเท่าไหร่บ้าง
แต่เยอะมาก
7 8บ้าง9บางคนก็บอก 13 บางคนก็บอกแค่ 2แค่3คน
นะครับ วันนี้เราก็ พาพวกท่านมาถึงอนุสรณ์นะครับ ของตาบุญเพ็งหีบเหล็กนี่ทำตั้งแต่ปี 4 ธันวาคม 2520 นะครับนี่ครับโอ้โห
520 พุ่มพวงดวงจันทร์
ใช่ครับผมต้องเข้ามานะครับขออนุญาต แม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับมีชุดไทยถวายมีอะไรหลายๆอย่างนะครับตรงนี้ก็ ผมถึงว่าเขาบอกห้ามวางของไหว้นะครับ
เป็นราชินีลูกทุ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หน้าประวัติศาสตร์ไทย
นะครับแม่พึ่งนะครับก็อยู่ที่ วัด
ภาษี
ภาษีเขตวัฒนาเอกมัยนี่เองนะครับใครที่จะมากราบไหว้ แม่พุ่มพวงนะครับหรือใครที่อยากจะมาไหว้ขอพรต่างๆ
พี่ไข่
พี่ไข่เทพฮินดูนะครับในวัดนี้มีหมดนะครับ
แม่กวนอิมก็มีครับ
ก็ สาธุสาธุสาธุ
กว่าจะมาเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งขวัญใจมหาชนผู้หญิงคนนี้ผ่านอุปสรรคมามากมายหลักไม้แม่พึ่งอันนี้น่าจะเป็น คนที่เขามาขอนะครับมาบนแล้วได้ในสิ่งที่นี่ก็เลยมาติดแต่งอันนี้ผมไม่รู้ผมก็เดา
นะครับวันนี้ผมก็คงต้องปิดคลิปไปกับที่วัด ภาษีเขตวัฒนานะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาไหว้นะครับอยากจะมากราบสักการะหรือมาดูประวัติศาสตร์นะครับที่ฆ่าหันศพบุญเพ็งหีบเหล็กนะครับ ก็มาได้เลยนะครับที่นี่มีทั้งเทพฮินดูนะครับมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับมาขอพรสักการะเพื่อเป็นความมงคลนะครับช่องไนท์ทอล์คของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่า มาทำ คดีเนาะเอาง่ายๆแล้วก็มาคือสืบค้นประวัติศาสตร์ดีกว่า
ใช่แล้วก็เรา ก็มาไหว้พระด้วย
มาไหว้พระด้วยมาสืบค้นประวัติศาสตร์มาเชิญชวนทำบุญด้วยนะครับแล้วก็สืบค้นประวัติศาสตร์ที่ไหนที่ว่าเราได้ทำในช่องในทอล์กไปนะครับเราก็จะไปลงนะครับฝากทุกคนติดตามผมกับตากล้องด้วยนะครับคุณพี่หมีคูม้านะครับก็ยังเหมือนเดิมวันนี้ผมคงต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ